ครับก็ขอสวัสดีและก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟคลองไผ่นะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ผมมาขบวน 518 นะฮะก็คือขบวนที่เห็นอยู่ในภาพคือขบวนรถบรรทุกปูนซีเมนต์ นะฮะของบริษัท TPI โพลินนะครับ ขบวนที่ 518 นะครับก็เป็นรถที่บรรทุกปูนซีเมนต์ผงแล้วก็แบบซีเมนต์เป็นถุงนะฮะ ขบวนยาวๆ ต้นทางจากอุดรนะครับ ปลายทางหินลับ นะฮะขบวนนี้เป็นรถเปล่านะฮะไม่มีการบรรทุก เพราะว่าบรรทุกเที่ยวขึ้นไปส่งที่หนองขอนกว้าง แล้วก็กลับมาเป็นรถเปล่า เอาถังไปใส่ปูนที่หินลับนะฮะ ที่สถานีรถไฟคลองไผ่นะฮะคลองไผ่ที่ เป็น จุดเริ่มต้นนะครับในเส้นทางที่จะต้องขึ้นเขา นะฮะหรือ เลียบเขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมา
ผ่านภูเขา20 59
นะครับก็ออกจากคลองไผ่พอพ้นคลองไผ่ไปแล้วนะฮะทางรถไฟจะเริ่มไต่ขึ้นเขา นะฮะแล้วก็เลียบเขื่อนลำตะคองผ่านคลองขนานจิต ผ่านจันทึกผ่าน ซับม่วงนะครับสู่สถานีปากช่อง นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็บรรยากาศนะฮะไม่มีแดด นะครับคาดว่าจะมีฝนลงมาในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามีพายุ เห็นว่าพายุจะเข้าอีกลูกหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เขื่อนลำตะคองก็ จุน้ำเกือบจะเต็มแล้วนะไม่ใช่เกือบจะเต็มสิมันเกิน 100% ไปแล้วนะฮะ แล้วก็ทางเขื่อนก็เริ่มจะระบายน้ำลงมาแล้วด้วยนะครับ เตรียมที่จะรับ น้ำฝน นะฮะกับพายุลูกใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่ ประเทศไทยทางอุบลราชธานีนะครับ ก็สถานีคลองไผ่นะฮะเป็นสถานีรถไฟที่ มีความสวยงามนะฮะเป็นธรรมชาตินะครับวิวทิวทัศน์ก็จะเป็น วิวภูเขานะฮะถ้าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะฮะบริเวณ ทางด้านขวา นะครับก็จะเป็นภูเขา นะจริงๆทางด้านซ้ายเนี่ยนะฮะถ้าไม่มี ตัวอาคารสถานีบังอยู่เนี่ยก็จะ มีวิวภูเขาเหมือนกันนะครับ ถ้ามองจากมุมหน้าหัวรถจักรนะฮะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปไปลงให้ชมอีกคลิปหนึ่งนะครับก็จะเป็นวิวที่สวยงามมาก นะครับออกจากคลองไผ่ไปนะฮะทางรถไฟก็จะเริ่มตีโค้งเข้าซ้าย แล้วก็ไต่ระดับขึ้นไป บริเวณ ไหล่เขานะฮะลัดเลาะริมเขื่อนลำตะคอง ไปเรื่อยๆนะฮะก็จะมองเห็นถนนมิตรภาพฝั่งตรงข้ามกับทางรถไฟแล้วก็จะเห็นมอเตอร์เวย์ด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปให้ชมกันนะฮะตอนนี้ขบวน 518 รอหลีกขบวนที่ 71 นะครับรอหลีกขบวนที่ 597 แล้วก็ขบวนที่ 71 2 ขบวนเลย นะครับซึ่งโครงการรถไฟทางคู่นะครับก็กำลังจะมาถึง เส้นทางนี้ในเร็วๆนี้นะครับช่วงนี้เขาไปทำอยู่ตามภูเขาไปก่อนนะฮะทำที่ยากๆก่อนตรงที่ง่ายๆไว้ทำทีหลัง นะฮะก็ อีกไม่นานไม่กี่ปีนะฮะเส้นทางสายนี้ก็จะเป็นทางรถไฟทางคู่ทั้งหมด การเดินรถไฟการเดินทางก็จะสะดวกสบายขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ